สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ตัว Taara นะคะ เป็นสกินระดับ limited เขียวกันนั่นเองนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ก็สกิน Taara สกินนี้นะคะ เสียดายมากนะ เป็นสกิน limited เขียวที่สวยนะ ถ้ามีเอฟเฟกต์เราคิดว่าอาจจะสวยกว่านี้เลยนะคะ ทุกคนคือเราพูดไว้ไม่มีผิดนะว่า Taara สกินนี้นะคะ จะมาในเติมปองต้นเดือนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกันนะคะ ว่าต้นเดือนเราจะมีนัดกันนะคะ ในกิจกรรมเติมปองต้นเดือนนะคะร็อกปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสนคน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ อินครบก็รับไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะทุกคนอ่ะก็เติมขั้นต่ำแค่เก้าปองนะคะ แล้วก็รับไปเลย นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่ตัวทาร่า เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันที่สองเนี่ยเราจะได้เป็นนักรบมังกรนะคะอ่ะแล้วก็วันที่สามได้เป็นเป็นแบบว่าเป็นแบบเอาไปสุ่มอะไรเงี้ยใช้สำหรับเล่นอะเนี่ยแล้วก็วันที่สามนะคะ จะได้เป็นมณีปริศนาเล่นในกิจกรรมล่ามณีแลกสกินนะโคตรเบื่อเอามีกิจกรรมโคตรเยอะอะทุกคนแล้วเดี๋ยวสกิน Hunter x Hunter เข้าอีกนะแล้วก็อันนี้เป็นลูกแก้วทองนะคะ อีกสิบลูกนะประมาณนี้แล้วกินให้มันครบเจ็ดวันนะคะ ทุกคนง่ายๆแค่นี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนเราจะรีวิวกิจกรรมนี้เลยละกันนะคะ ให้มันมัดรวมทีเดียวเลยก็ขี้เกียจแยกเป็นลายคลิปเฮ้ยทำไมมีอันนี้ด้วย อันนี้มาตั้งแต่ยิมเก้าแล้วนะ มีธนูวิเศษนะคะทุกคนอุ้ยคือกิจกรรมมันเยอะเกินอ่ะทุกคนก็มาตรงนี้นะคะ จะเป็นแพ็คมังกรประมาณนี้ คือแบบเออไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ก็คือแพ็คมังกรกี่ปองนะ เจ็ดสิบห้าปองนะคะได้สิบชิ้นเอามาสุ่มตรงนี้นะคะวงแหวนนี้คือถามจริงนะทำไมแบบว่าไม่ให้ใช้คัมภีร์แดงสุ่มไม่ใช้แบบคัมภีร์ขั้นสูงสุ่มเฉลยแล้วนะคะเดี๋ยว อาร์ วี แบบขาดทุนอะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็สกินยอนมิราเคิลนะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะจบ จบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จบเลยนะคะก็เอาธนูวิเศษมาแลกนะคะใช้ทั้งหมดเก้าสิบชิ้นโอ้โหใครจะสุ่มนะคุณพี่คือมันเยอะเกินนะ ประมาณนี้คือเราคิดว่าน่าจะหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แหละ พันสอง พันห้าร้อย นะคะขนาดนี้ก็ซื้อสกินไปเถอะมานะทุกคน แค่นี้แหละง่ายๆเดี๋ยวเรากิจกรรมล่ามนี้อะไรมาเดี๋ยวค่อยไปซื้ออะไรก็ได้นะคะไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่า กิจกรรมนี้นะคะมันนานสกินยอนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดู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  กิจกรรมนะคะก็ตั้งแต่วันที่นี่ เดี๋ยวเรามองไม่เห็นนะวันที่หนึ่งถึงสิบสี่นะคะก็ค่อยๆเก็บตังค์ค่อยๆดูไปนะคะเผื่อจะมีคนสุ่มนะแต่เราไม่สุ่มแล้วหนึ่งนะคะทุกคนไม่รู้ว่าไปเล่นกับอะไรอะยอนอะแบบ แผ่นนี้นะคะเล่นกับอะไรก็ไม่อร่อยนะคะยอนเออมาแล้วมันก็จะมีเป็นกล่องสกินสุดปังก็มาสุ่มกันดูนะคะคิดว่าไม่น่าออกหรอกเหมือนแค่แบบ เสียคูปองเล่นๆให้ อาร์ วี นะคะใครคูปองเหลือๆสักสองสามปองก็สุ่มกันได้อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มสองกล่องนะคะถ้าสองกล่องนี้ออกเราจะแจก หนึ่งพัน คูปองนะคะ มันไม่ออกหรอกคือก็เลยพูดไปงั้นแหละเออมาอันนี้สุ่มไป เฮ้ยออกยังเออได้เพชรมานะคะเออดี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  <laughs> เอามาแลกเป็นลูกแก้วแล้วกันประมาณนี้นะคะแล้วก็ตานี่เหมือนเดิมคือไม่เข้าใจมาอยู่นั่นแหละเออไม่เห็นแบบหน้าเก็บหน้าอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะซื้อคัมภีร์แดงเก็บไว้แล้วกันนะคะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะสุ่มไงเดี๋ยวมันไม่ลดแล้วนะคะประมาณนี้ อ่ะจะซื้อนี้ไปนะคะไม่ค่อยได้เล่น อาร์ วี เลยนะช่วงนี้คือแบบ เล่นไปก็แพ้มีกล่องวิบวับด้วยหมดไป แปดพัน นะคะได้มาสามกรอบนะคะสำหรับกรอบวิบวับอย่าหาทำนะคะทุกคนกรอบธรรมดาก็เล่นได้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรม อาร์ วี ช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกิจกรรม อาร์ วี ให้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าต้นเดือนแล้วนะคะก็จะทำคลิปนะหลังจากที่พักทำคลิปมาหลายวันนะคะเออก็คือเหนื่อยนั่นเองนะคะเออคลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย